คุณผู้ชมโดนนิดเดียวค่ะ ไปเลยค่ะนี่ ผลกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวเขาก็จะอ่อนนิ่มไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มนำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวันสองวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเดินไปสำรวจพืชผักสวนครัวไม้ประดับคุณผู้ชมกันหรือยังคะ หนอนเริ่มที่จะมาแล้วนะคะแม่จิ๋มเดินไปดูเมื่อเช้า ใบแหว่งค่ะ รีบพลิกดูด้านล่างใต้ใบเลยนะคะ มีหนอนค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำสูตรง่ายๆนะคะ ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็พืชผักสวนครัวของเราด้วยนะคะกำจัดหนอนให้สิ้นซากค่ะ ด้วยสิ่งนี้นะคะ มะกรูดจ้า เพียงลูกเดียวนะคะกำจัดได้ทั้งสวนเลยค่ะทำง่ายนะคะทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันนะคะ และก่อนที่จะไปรับชมขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากำจัดแมลงพร้อมกันเลยค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชมเห็นใบแหว่งไหมคะเมื่อวานยังไม่แหว่งเลยค่ะ ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมพลิกดูด้านใต้ใบว้ายมาแล้วจ้า รีบจัดการด่วนค่ะไม่งั้นบอนสีหรือว่าต้นไม้นี่เรียบในพริบตาเลยค่ะคุณผู้ชม เช้านี้มาเดินสำรวจนะคะ เจอเลยหลังฝนตกค่ะมาทันทีค่ะคุณผู้ชมนี่ แหว่งๆแบบนี้นะคะพลิกดูใต้ใบเลย ด้านนี้นะคะ ไก่ตัวงามค่ะเนี่ยแม่จิ๋มเห็นไปปลายเห็นไหมคะ แหว่งโดนกัดไปแล้วพลิกดูซิมีไหมโอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมตัวเขียวตัวอ่อนตัวเล็กนะคะ เมื่อสักครู่ตัวใหญ่มาก หลังฝนตกนะคะ รีบไปเดินสำรวจดูในสวนเลยนะคะ วันนี้มีวิธีจัดการ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในการกำจัดเพลี้ยมดหนอนแมลงในวันนี้มีอะไรนะคะ ก็เตรียมน้ำเลยนะคะ1 ลิตรค่ะ แล้วก็มะกรูดนะคะ1 ผลนะคะ ผลใหญ่ๆโตๆแบบนี้แหละนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ แล้วก็ผงซักฟอกค่ะ ใช้เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ ช่วยกำจัดไล่แมลงศัตรูพืชได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะทำไมมะกรูดถึงไล่แมลงได้นะคะ ในนี้เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เราหอมนะคะ แต่ว่าแมลงเขาจะไม่ค่อยชอบค่ะคุณผู้ชม และในน้ำมะกรูดนะคะ จะมีความเป็นกรดนะคะ แสบร้อนนะคะ ต่อผิวของแมลงผิวอ่อนๆนิ่มๆด้วยนะคะ จึงมีผลต่อมดหนอนแมลงค่ะ วิธีการใช้นะคะ คุณผู้ชมก็หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ ใช้พวกเปลือกของมะกรูดเนี่ยค่ะเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็นำไปตำค่ะ ให้น้ำมันที่อยู่ตรงผิวของมะกรูดนะคะออกมาเยอะๆนะคะ กลิ่นออกมาเลยนะคะ กลิ่นนี้แหละที่แมลงเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ ถ้าหมักได้ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าเราทำสูตรแบบเร่งด่วนนะคะ ไม่ต้องหมักค่ะ แล้วก็น้ำมะกรูดที่เหลือนี่เราสามารถนำไปใส่บอนสีนะคะทำให้บอนสีมีสีสันที่สวยงามนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็เทน้ำลงไปนิดนึง แช่ไว้ก่อนสักครู่ค่ะ สัก 5-10 นาทีนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมก็ เทผงซักฟอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณ1ช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ ตีให้ ผงซักฟอกแตกละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ น้ำที่เราแช่ไว้นะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ คุณผู้ชมก็เทลงไปเลย ถ้าคุณผู้ชมใช้กับผักกินใบนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นนมสดแทนได้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ คุณผู้ชมอย่าใช้ผงซักฟอกเยอะมากเกินไปนะคะ ให้ประมาณแบบน้ำล้างผ้านะคะ คุณผู้ชม ต้นไม้บางชนิดใบบางนะคะ อาจจะทนทานไม่ได้ อาจจะไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มให้ทีละน้อยละน้อยทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยเพิ่มทีละนิดนะ เพราะว่าพืชแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะ ใบบางใบหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เติมน้ำลงไปนะคะ อีก1 ลิตรค่ะ เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ใส่ฟอกกี้นะคะ หรือว่าเครื่องฉีดพ่นนะ ลดลงดินหรือฉีดพ่นทางใบเพื่อกำจัดเพลี้ยมดหนอนแมลงต่างๆ ได้เลยค่ะ ให้โดนตัวเลยนะคะเห็นไหมคะ ไม่ถึงแป๊บเดียวเองค่ะ <laughs> นี่คุณผู้ชมโดนนิดเดียวค่ะ ไปเลยค่ะนี่ สูตรนี้เห็นผลไวนะคะ เขาจะแสบร้อนนะคะ แล้วก็ เนี่ยเมื่อโดนตัวเขาแล้วนะคะเขาจะแสบร้อนไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็สิ้นฤทธิ์แล้วค่ะคุณผู้ชม ช่วงเช้าๆแบบนี้แหละนะคะ หรือไม่ก็เย็นๆค่ำๆนะคะ คุณผู้ชมมาฉีดไว้เลย เมนูด้านนี้นะคะ อีเหน่านะคะ นี่เป็นรอยแหว่งอย่างเงี้ยค่ะ มีแน่นอนนะคะ เห็นเลยนะคะ ตัวเขียวๆเห็นไหมคะ จัดการ ด่วนเลยค่ะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ เราจะสังเกตง่ายนะคะ ถ้ามีรอยกัดแหว่งๆแบบนี้นะคะ พลิกดูใต้ใบเลยจ้า เห็นไหมคะ จะเห็นตัวเลยค่ะเนี่ย เขียวๆอ่อนๆเนี่ย อันนี้ยังเด็ก อยู่นะคะ รีบจัดการเลยนะคะ ฉีดทั้งใต้ใบบนใบด้วยเลยนะคะ ทุกๆ 2-3 วันค่ะ สำรวจดูนะคะ ช่วงนี้ท่าทางน่าจะเริ่มมาแล้วระบาดแล้วนะคะ เนี่ยหลังฝนตกนี่เจอเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบางต้นนะคะ บางใบยังไม่มีรอยกัดนะคะ คุณผู้ชมก็ฉีดพ่นไว้เลยนะคะ บางทีมันมีไข่อยู่นะคะ คุณผู้ชม ไข่มันจะได้ฝ่อนะคะ ไม่ฟักตัวเป็นตัว นี่ พลิกดูใต้ใบนี่เจอทุกใบเลยค่ะ หลังจากที่ฉีดพ่นไปมาดูผลกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวเขาก็จะอ่อนนิ่มไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตายแน่นอนนะคะ วิธีนี้นะคะคุณผู้ชมทำง่ายค่ะ ไปเก็บมะกรูดนะคะ หรือว่ามะนาวก็ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในมะนาวมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีรสขมด้วยนะคะ ซึ่งพวกหนอนแมลงไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ กำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงนะคะคุณผู้ชมอยู่ตาม ใบมะเขือเห็นไหมคะเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนะคะ เพียบเลยค่ะนี่ ใช้สูตรนี้กำจัดได้เลยค่ะ ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะ ช่วงแรกๆถ้าระบาดเยอะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ใช้สัปดาห์ละ2 ครั้งได้เลยนะคะหูเนี่ยค่ะ เพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนะคะ จะทำให้ใบหยิกใบงอ ไม่มีดอกไม่มีผลนะคะ เขาดูดน้ำเลี้ยงตามใบหูเนี่ยค่ะ เพลี้ยอ่อนเพียบเลยเนี่ย ตัวเขียวๆนะคะ พอเขาดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ ต้องใช้บ่อยๆนะคะ ใช้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสูตรอื่นบ้างนะคะ ที่เป็นสมุนไพรก็ได้นะคะ โอ้โห คุณผู้ชมดูนะคะ เพลี้ยอ่อนเพียบเลยค่ะ เนี่ยกำลังลงเลยนะคะ เยอะขนาดนี้ต้องรีบจัดการด่วนค่ะ ยอดเริ่มที่จะม้วนแบบนี้นะคะ หยิกๆงอๆอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วนะคะ พลิกดูใต้ใบเลย เพลี้ยอ่อนนะคะนี่ เดินกันว่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เดินกันว่อนเลย จัดการเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะคุณผู้ชมดูสิคะยอด แตกออกมาใหม่นี่แบบเขียวงามใบไม่หยิกไม่งอเลยนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่นะ อันนี้เป็นใบเดิม หลังจากที่ฉีดพ่นไปเห็นไหมคะ มันลดน้อยลงหรือว่าแทบจะไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย แล้วก็ติดดอกเลยค่ะ เพราะขั้วดอกเขาไม่ร่วงไม่มีเพียบ
ต้นไม้พืชผักก็จะติดดอกออกผลให้กับเราค่ะ
ช่วงหลังฝนตกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเริ่มที่จะระบาดแล้วนะคะไข่เริ่มฟักตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมรีบจัดการด่วนเลยนะคะไม่งั้นต้นไม้ของเราไม่เหลือแน่ๆเลยนะคะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ